สวัสดีครับคุณผู้ฟังทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการมมสกับชุมชนครับรายการที่จะพาทุกคนทุกท่านนะครับเดินทางไปในโลกของ การเชื่อมโยงมหาวิทยาลัยมหาสารคามหรือว่ามมสของเราครับกับชุมชนโดยรอบข้างครับในครั้งนี้เราจะพาทุกท่านไปสัมผัสกับประสบการณ์ที่สุดพิเศษกับงานสงกรานต์มมสปี 2568 ครับที่กำลังจะจัดขึ้นในอีกไม่ช้านี้พร้อมทั้งจะพาคุณไปย้อนกลับไปดูบรรยากาศสงกรานต์ในอดีตแล้วก็พบกับบรรยากาศต่างๆที่สร้างความสุขและก็ความประทับใจกับทุกคนในปีนี้กันนะครับ สงกรานต์นะครับเป็นเทศกาลที่มีความสำคัญอย่างยิ่งในวัฒนธรรมไทยครับนะไม่เพียงแต่จะเป็นช่วงเวลาของการเฉลิมฉลองการเริ่มต้นปีใหม่ไทยครับแต่ยังเป็นช่วงเวลาแห่งการทำบุญรดน้ำขอพรจากผู้ใหญ่และการทำกิจกรรมร่วมกับครอบครัวและก็ชุมชนโดยเฉพาะในมหาวิทยาลัยมหาสารคามนะครับที่จะมีการจัดกิจกรรมเพื่อสืบสานประเพณีสงกรานต์ไปพร้อมๆกับการสร้างความสัมพันธ์อันดีระหว่างบุคลากรในมหาวิทยาลัยและก็ชุมชนรอบข้างกันนะครับสำหรับงานสงกรานต์มมสในปีนี้ครับ 2568 เนี่ยก็จะเป็นงานที่ แหมเต็มไปด้วยความสนุกสนานครับแล้วก็เต็มไปด้วยความหมายด้วยนะครับเพราะไม่เพียงแต่จะมีการเล่นน้ำสงกรานต์ที่ทุกคนนั้นคุ้นเคยกันครับแต่ยังมีการทำบุญตักบาตรการสรงน้ำพระพุทธรูปการประกวดร้องเพลงลูกทุ่งหมอลำและการประกวดหนูน้อยสงกรานต์กันด้วยนะครับแหม ที่สำคัญครับงานนี้ไม่เพียงแต่จะเป็นการรวมตัวกันของบุคลากรมหาวิทยาลัยมหาสารคามครับแต่ยังเป็นการเปิดโอกาสให้ชุมชนท้องถิ่นได้มีส่วนร่วมในการรักษาและก็สืบสานประเพณีไทยอันงดงามกันด้วยนะครับและในวันนี้เราจะมาพูดคุยถึง ประเพณีสงกรานต์มมสที่เรียกว่าเราจัดกันมาอย่างยาวนานเลยทีเดียวกันละครับตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันรวมถึงกิจกรรมต่างๆที่จัดขึ้นในปีนี้และก็การทำงานร่วมกันกับชุมชนเพื่อให้การจัดงานเป็นไปอย่างมีความสุขและก็สร้างความประทับใจให้กับทุกคนที่มาร่วมงานนะครับสำหรับท่านผู้ฟังที่ยังไม่เคยเข้าร่วมงานสงกรานต์ที่มมสมาก่อนเนี่ยหรือแม้แต่ท่านที่เคยมาแล้วครับแต่ต้องการทราบข้อมูลเพิ่มเติมนะวันนี้เราก็จะมีข้อมูลมาแบ่งปันกันอย่างครบถ้วนนะครับก็อย่าลืมติดตามกันให้ดีนะครับเพราะในช่วงเวลาที่สนุกสนานแบบนี้เป็นโอกาสที่ดีที่เราจะได้ร่วมสืบสานประเพณีไทยให้คงอยู่สืบไปนะครับพร้อมกันหรือยังนะครับขอเชิญทุกท่านนะครับมาร่วมงานสงกรานต์มหาวิทยาลัยมหาสารคามมมสของเรานะครับในปี 2568 กับเรากันนะครับ
คุณกำลังฟังรายการมมสกับชุมชน
ครับคุณผู้ฟังครับมาพูดถึงสงกรานต์ที่มหาวิทยาลัยมหาสารคามเนี่ยหลายคนอาจจะนึกถึงภาพบรรยากาศที่โอ้โหอบอวลด้วยความสนุกสนานเสียงหัวเราะและก็ความชุ่มฉ่ำของสายน้ำที่รินไหลอย่างไม่มีที่สิ้นสุดนะครับแต่รู้หรือไม่ครับว่างานสงกรานต์ของมมสเรานี่เนี่ยก็มีประวัติความเป็นมาที่ยาวนานนะครับแล้วก็เป็นส่วนหนึ่งของวัฒนธรรมชุมชนมมสนะครับโดยรอบ มหาวิทยาลัยมหาสารคามมาหลายสิบปีนะครับถ้าย้อนกลับไปในอดีตเนี่ยงานสงกรานต์มมสเนี่ยไม่ได้เป็นเพียงแค่เทศกาลรื่นเริงทั่วไปนะครับแต่ว่าเป็นงานที่เต็มไปด้วยความศรัทธาและก็ขนบธรรมเนียมประเพณีที่สืบทอดกันมาหนึ่งในกิจกรรมที่เป็นเอกลักษณ์เป็นหนึ่งใน ฮีต เดือน12เดือนนะครับของมมสที่จัดขึ้นนะครับก็เป็นอีกหนึ่งบุญใหญ่บุญสงกรานต์นะครับฮีตสงกรานต์นะครับก็เป็นหนึ่งในฮีต12ของชาวอีสานกันด้วยที่มมสเราก็จัดกันในทุกบุญประเพณีที่เป็นฮีต12เดือนกันนั่นแหละครับแล้วก็ประเพณีสงกรานต์เนี่ยก็ถือว่าเป็นเอกลักษณ์ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันนะครับก็คือพิธีทำบุญตักบาตรสรงน้ำพระพุทธรูปนะครับซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของการเริ่มต้นปีใหม่ไทยอย่างเป็นมงคลกันนะครับถ้าเราย้อนกลับไปนะครับหลายๆปีที่ผ่านมานะครับ10 กว่าปีที่ผ่านมาเนี่ยงานสงกรานต์มมสนะครับก็อาจจะมีการจัดแบบเรียบง่ายนะครับแต่ก็แฝงไปด้วยความอบอุ่นของชุมชนและบุคลากรครับมีกิจกรรมหลักมีขบวนแห่สงกรานต์แบบดั้งเดิมมีนิสิตแต่งกายด้วยชุดพื้นเมืองนำขบวนแห่พระพุทธรูปในไปรอบมหาวิทยาลัยแล้วก็ให้ผู้คนได้ร่วมสรงน้ำเพื่อเสริมความเป็นสิริมงคลนะครับนอกจากนี้ในอดีตเนี่ยการละเล่นพื้นบ้านเนี่ยก็เป็นไฮไลท์สำคัญนะครับไม่ว่าจะเป็นการเล่นซัมบ้าการแข่งขันก่อเจดีย์ไซน์นะครับการละเล่นน้ำแบบไทยแท้นะครับที่ยังคงเน้นความเคารพและก็ความสนุกสนานนะครับที่ไม่เกินขอบเขตต่างจากปัจจุบันนะครับที่อาจจะเล่นน้ำกันที่แบบมันมีสีสันแล้วก็ความคลึกครื้นมีความตืดมากขึ้นอะไรเงี้ยนะครับ อีกหนึ่งกิจกรรมนะครับที่ ได้รับความนิยมอย่างมากในงานสงกรานต์มมสก็คือการแข่งขันการประกวด ไม่ว่าจะเป็นการประกวดนางงามสงกรานต์อะไรเงี้ยนะครับมีการแสดงลำโปงลางแสดงหมอลำฟ้อนลำพื้นบ้านหรือว่าลำวงย้อนยุคนะฮะ ซึ่งเป็นการละเล่นที่สะท้อนถึง วัฒนธรรมอีสานแท้ๆนะครับก็เป็นช่วงเวลาที่ทั้ง ชาวมมสแล้วก็ชุมชนรอบข้างได้มาร่วมสนุกกันนะครับแสดงถึงอัตลักษณ์ของชาวอีสานอย่างแท้จริงนะครับแม้ว่ารูปแบบของงานสงกรานต์มมสเราจะมีการเปลี่ยนแปลงไปตามยุคตามสมัยนะครับแต่ว่าสิ่งที่ไม่เคยเปลี่ยนไปเลยก็คือ จิตวิญญาณของงานนะครับที่มุ่งเน้นการสืบสานวัฒนธรรมการสร้างความสามัคคีในชุมชนการส่งต่อความสุขจากรุ่นสู่รุ่นนะครับและนี่ก็เป็นเรื่องราวของสงกรานต์มมสในวันวานนะครับที่เป็นเสมือนรากฐานของการจัดงานในปัจจุบันนะครับแล้วก็ในปีนี้เนี่ยงานสงกรานต์มมสเรานะครับจะมีอะไรพิเศษบ้างนะครับเดี๋ยวมาฟังกันนะครับ ครับแล้วก็มาถึงสงกรานต์มหาวิทยาลัยมหาสารคามหรือว่ามมส ปี 2568 นะครับแป๊บๆนะฮะฉลองปีใหม่ดีเนี่ย เข้ามาสู่ช่วงของสงกรานต์แล้วหรือนี่นะครับนะ ก็เป็นเทศกาลที่ทุกคนรอคอยนั่นแหละครับนะฮะปีนี้นะครับมหาวิทยาลัยมหาสารคามจัดขึ้นอย่างยิ่งใหญ่ในวันที่ 10 เมษายน 2568 ตั้งแต่ 7 โมงเช้าจนถึง 4 โมงนะ 16:30 น.นะครับณบริเวณสวนป่าข้างอาคารบรมราชกุมารีนะครับซึ่งถือเป็นสถานที่ที่เต็มไปด้วยร่มเงาของต้นไม้และบรรยากาศที่อบอุ่นและก็เรียกว่าเหมาะนะเหมาะกับการจัดงานประเพณีสำคัญเช่นนี้นะครับงานในปีนี้นะครับไม่เพียงแต่ คงไว้ซึ่งประเพณีสงกรานต์แบบดั้งเดิมเท่านั้นนะครับแต่ยังมีการผสมผสานกิจกรรมที่สนุกสนานและก็เชื่อมโยงระหว่างบุคลากรนิสิตนะก็ชุมชนเข้าด้วยกันนะครับนะถือว่าเรามาเริ่มต้นวันใหม่วันปีใหม่ไทยด้วยความเป็นสิริมงคลนะครับสำหรับกิจกรรมแรกของงานก็เริ่มต้นในช่วงเช้านะครับด้วยพิธีทำบุญตักบาตรพระสงฆ์9รูปเพื่อความเป็นมงคลในวันปีใหม่ไทยนะครับทุกคนเนี่ยก็สามารถนำข้าวสารอาหารแห้งหรือว่าของมาถวายร่วมกันทำบุญได้นะครับถือว่าเป็นการเริ่มต้น วันด้วยจิตใจที่บริสุทธิ์กันนะครับจากนั้นก็จะเป็นพิธีสรงน้ำพระพุทธรูปนะฮะพระประจำวันเกิดซึ่งเป็นกิจกรรมที่แสดงถึงความเคารพความศรัทธาเชื่อกันว่านะครับถ้าสรงน้ำพระนี่จะช่วยเสริมดวงบารมีให้ชีวิตรุ่งเรืองร่มเย็นในปีใหม่ไทยปีนี้กันนะครับรวมถึงนะฮะการที่เราได้มีโอกาสได้แสดงความกตัญญูผ่านพิธีรดน้ำขอพรกันด้วยนะครับก็เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมที่สำคัญเลยทีเดียวนะครับพิธีรดน้ำขอพรผู้บริหารคณาจารย์อาวุโสซึ่งเป็นธรรมเนียมปฏิบัติที่สะท้อนถึงวัฒนธรรมไทยอันงดงามของเราครับเป็นโอกาสที่บุคลากรและก็นิสิต นักศึกษานักเรียนจะได้แสดงความเคารพขอพรผู้หลักผู้ใหญ่นะครับเพื่อความเป็นสิริมงคลในการดำเนินชีวิตและก็การทำงานนั่นเองนะครับที่ขาดไม่ได้ครับคือเรื่องความสนุกสนานนะของสงกรานต์สไตล์บมส.ของเรากันนะครับเพราะว่าเมื่อเข้าสู่ช่วงสายแล้วก็บ่ายเนี่ยโอ้โหครับคุณผู้ฟังครับงานนี้จะเต็มไปด้วยบรรยากาศของความสนุกสนานในโซนเล่นน้ำสงกรานต์นะครับที่ถูกจัดขึ้นอย่างปลอดภัยและเหมาะสมนะครับให้ทุกคนได้สาดน้ำคลายร้อนกันอย่างมีมารยาทกันนะครับแล้วก็ยังมีซุ้มกิจกรรมแบบไทยๆให้ร่วมสนุกนะครับเช่นการก่อเจดีย์ทรายการละเล่นพื้นบ้านนะครับและที่สำคัญครับบนเวทีกลางนี่โอ้โหเป็นการประกวดที่ดุเดือดสุดมันกันเลยทีเดียวกันนะครับปีนี้ขอบอกครับคุณผู้ฟังครับเพราะว่าปีนี้เวทีการประกวดนั้นสุดพิเศษนะถูกจัดเตรียมเอาไว้สำหรับคนที่รักในเสียงเพลงแล้วก็ศิลปะพื้นบ้านกันมากมายเลยทีเดียวนะครับไม่ว่าจะเป็นการประกวดร้องเพลงลูกทุ่งหมอลำนะครับพร้อมหางเครื่องหน้าที่จัดหนักจัดเต็ม แน่นอนนะครับในปีนี้นะครับเป็นเวทีที่เปิดเวทีให้คนที่มีใจรักในการร้องเพลงกันนะครับลูกทุ่งหมอลำเพลงพื้นบ้านได้แสดงความสามารถนะครับพร้อมโชว์การแสดงที่สุดอลังการจากหางเครื่องที่จัดหนักจัดเต็มนะครับใครที่ไม่เคยเห็นคุณน้าคุณป้าหรือว่าคุณพี่คุณน้องนะฮะที่อาจจะอยู่ในชุดทำงานนี่แหละครับนะฮะ อาจารย์ที่แบบมาดขรึมเนี่ยเปลี่ยนมาเป็นนักร้องมาเป็นหางเครื่องนี่โอ้โหจะเป็นยังไงบ้างเนี่ยน่าติดตามเป็นอย่างยิ่งนะครับและที่สำคัญครับยังมีการประกวดหนูน้อยสงกรานต์ด้วยนะครับเปิดโอกาสให้บุตรหลานบุคลากรของมหาวิทยาลัยมหาสารคามเนี่ยได้ร่วมแสดงความรักความสดใสส่งเสริมวัฒนธรรมการแต่งกายไทยในแบบเด็กๆกันด้วยนะครับ เรียกว่าเป็นการประกวด นางงามสงกรานต์แบบหนูน้อยนะฮะนางงามนายงามนี่แหละครับนะฮะถือว่าเป็นอะไรที่แปลกใหม่ดีจริงๆนะครับคุณผู้ฟังที่จะให้บุตรหลานของเราได้มีส่วนร่วมในประเพณีวัฒนธรรมอันดีงามและร่วมในกิจกรรมของมหาวิทยาลัยของเรากันด้วยนะครับ มาร่วมเป็นส่วนหนึ่งของงานกันได้นะครับก็แน่นอนละครับมหาวิทยาลัยมหาสารคามขอเชิญชวนทุกคนมาร่วมงานและก็แต่งกายด้วยเสื้อลายดอกหรือว่าชุดไทยนะครับเพื่อให้เข้ากับบรรยากาศสงกรานต์แบบดั้งเดิมนะครับสำหรับใครที่สนใจสมัครเข้าร่วมกิจกรรมต่างๆเนี่ยก็สามารถสมัครได้ตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ 8 เมษายน 2568 นะครับศูนย์มหาเนี่ยติดต่อได้คุณชุติมานะครับโทรเบอร์ภายในนะครับ 1358 ส่วนการประกวดร้องเพลงลูกทุ่งหมอลำติดต่อได้ที่ว่าที่ร้อยตรี อาทิตย์นะครับเบอร์ภายในก็ 1298 1285 หรือว่าสายตรงนะครับ 0935362212 นะครับส่วนการประกวดหนูน้อยสงกรานต์เนี่ยก็ติดต่อได้ที่คุณอัครเดชนะครับ 061 1659 435 ด้วยกันนะครับแม่คุณผู้ฟังครับถือว่าเป็นโอกาสดีนะครับที่ทุกคนจะได้ร่วมเป็นส่วนหนึ่งของการสืบสานประเพณีที่งดงามแล้วปีนี้คุณจะพลาดได้อย่างไรกันล่ะครับนะฮะโอเคครับเดี๋ยวในช่วงถัดไปเนี่ยเราจะมาพูดถึงความสัมพันธ์ระหว่างมหาวิทยาลัยมหาสารคามและชุมชนกับงานสงกรานต์นะครับก็มาติดตามกันได้ครับ ครับเมื่อพูดถึงงานสงกรานต์มหาวิทยาลัยมหาสารคามนะครับถึงแม้ว่าจะเป็นงานที่ไม่ได้จัดแบบขนาดสเกล ยิ่งใหญ่นะครับในระดับจังหวัดระดับภูมิภาคนะครับ แต่ก็เป็นงานที่มีเอกลักษณ์มีความเด่นเฉพาะตัวกันนะครับคุณผู้ฟังนะครับและนอกจากจะเป็นประเพณีที่สำคัญของมหาวิทยาลัยแล้วนะครับยังเป็นงานที่สะท้อนถึงความสัมพันธ์อันแน่นแฟ้นระหว่างมหาวิทยาลัยมหาสารคามกับชุมชนโดยรอบอีกด้วยนะครับโดยมหาวิทยาลัยมหาสารคามนี่ไม่ได้เป็นเพียงศูนย์กลางทางการศึกษาเท่านั้นนะแต่ยังเป็นศูนย์กลางทางวัฒนธรรมนั่นเองนะครับที่เราจะร่วมอนุรักษ์และก็สืบสานขนบธรรมเนียมประเพณีไทยร่วมกับชุมชนเสมอมานะครับโดยในช่วงเทศกาลสงกรานต์นะครับที่ไม่เพียงแต่จัดขึ้นเพื่อบุคลากรและนิสิตเท่านั้นนะครับยังเปิดโอกาสให้ชาวบ้านและคนในท้องถิ่นได้มีส่วนร่วมอย่างเต็มที่นะครับไม่ว่าจะเป็นการ มีส่วนร่วมในการนำแสดงนำ การแสดงอย่างเช่น รำวงพื้นบ้านอย่างนี้นะครับหรือว่าจะ เป็นเปิดโอกาสให้นำสินค้านะฮะข้าวของมาขายภายในงานอะไรอย่างนี้กันนะครับก็ถือว่าให้ชาวบ้านและก็คนในท้องถิ่นได้มีส่วนร่วมอย่างเต็มที่เลยทีเดียวนะครับ บทบาทของชุมชนในงานสงกรานต์มมสของเรานะครับก็เรียกว่าชุมชนโดยรอบมหาวิทยาลัยตั้งแต่ ตลาดน้อย ตลาดขามเลียงนะหรือว่าจะเป็น บ้านดินดำบ้านท่าขอนยางหมู่บ้านใกล้เคียงเนี่ยก็มีส่วนร่วมในงานสงกรานต์ของมมสเราด้วยอย่างใกล้ชิดนะครับไม่ว่าจะเป็นการทำซุ้มอาหารพื้นเมืองเนี่ยครับก็ติดต่อได้เลยนะครับนำของอร่อยแบบท้องถิ่นมาร่วมงานได้ลิ้มลองกันนะครับผู้ร่วมงานได้ลิ้มลองกัน ไม่ว่าจะเป็นส้มตำรสจัดจ้านไก่ย่างหอมข้าวเหนียวหมูปิ้งนะครับขนม ไทยโบราณหลากหลายชนิดนะครับนอกจากนี้ยังมีการร่วมขบวนแห่สงกรานต์แบบพื้นบ้านนะครับก็เป็นจุดเด่นของงานนะครับก็อาจจะมีตัวแทนหมู่บ้านหรือว่าผู้ที่สนใจนะครับนะ แต่ละหน่วยงานแต่ละหมู่บ้านเนี่ยอาจจะส่งตัวแทนเข้ามาร่วมขบวนในชุด ไทยอีสานพื้นเมืองนะครับสร้างสีสันให้กับงานก็ได้นะครับก็ทำให้ทุกคนนั้นรู้สึกได้เหมือนกับว่าได้ย้อนเวลากลับไปสัมผัสสงกรานต์แบบดั้งเดิมนะครับคุณผู้ฟังนะครับแม้ถ้าถามถึงความรู้สึกของชุมชนต่อการจัดงานสงกรานต์ของมมสเนี่ยหลายคนในต่างก็พูดเป็นเสียงเดียวกันว่านี่ไม่ใช่ แค่งานเล่นน้ำธรรมดานะครับแต่เป็นการรวมใจของคนในมมสในพื้นที่นะครับก็ลอง จินตนาการดูครับว่าชาวบ้านที่เคยเป็นศิษย์เก่ามมสเนี่ยได้พาลูกหลานตนกลับมาสัมผัสบรรยากาศสงกรานต์แบบที่เคยมีในอดีตมันเป็นความรู้สึกที่เต็มไปด้วยความผูกพันแล้วก็ทำให้สงกรานต์มมสเรานะครับกลายเป็นงานประเพณี ประจำเหมือนงานประเพณีประจำของคนในพื้นที่โดยปริยายกันนะครับนะฮะครับคุณผู้ฟังในแต่ละปีมหาวิทยาลัยมหาสารคามนะครับไม่ได้เพียงจัดงานสงกรานต์เพื่อตอบสนองกิจกรรมภายในมหาวิทยาลัยเท่านั้นนะผมว่านะครับแต่ยังมีการประสานงานกับผู้นำชุมชนนะครับไม่ว่าจะเป็นผู้ใหญ่บ้าน เจ้าอาวาสในพื้นที่กลุ่มวัฒนธรรมท้องถิ่นนะครับเพื่อมาร่วมกันจัดกิจกรรมที่ส่งเสริมให้สงกรานต์ยังคงเป็นเทศกาลที่มีคุณค่าและก็รักษาเอกลักษณ์ท้องถิ่นเอาไว้นะครับผมว่าหนึ่งในรูปแบบหรือว่าโครงการที่รับความร่วมมือกับชุมชนเป็นอย่างดีนะครับก็คือการจัดพิธีสรงน้ำพระในวัดสำคัญในพื้นที่นะครับในมมสของเราเนี่ยครับในวัดที่โดยรอบ ทั้งในส่วนของชุมชนท่าขอนยางหรือว่าจะเป็นขามเรียงหรือว่า หมู่บ้านโดยรอบนี่นะครับในบางปีเนี่ยมมสก็นำคณาจารย์นิสิตไปร่วมพิธีสรงน้ำพระแล้วก็ทำบุญที่วัดใกล้เคียงนะครับ วัดบ้านท่าขอนยางหรือว่าวัดป่าลีไลแล้วก็ว่ากันไปครับซึ่งก็ช่วยให้วัฒนธรรมการทำบุญในช่วงสงกรานต์เนี่ยยังคงอยู่กันนะครับคุณผู้ฟังครับสิ่งที่ทำให้สงกรานต์ บ้านเราหรือว่าจะเป็นสงกรานต์มหาวิทยาลัยมหาสารคามนะครับมีเสน่ห์มากกว่าการเล่นน้ำคือความสัมพันธ์ระหว่างมหาวิทยาลัยกับชุมชนนี่แหละครับผมที่ผมบอกว่ามันเป็นหัวใจสำคัญนะครับที่จะสร้างความแน่นแฟ้นขึ้นในทุกๆปีนะครับน้ำที่สาดในสงกรานต์เนี่ยจึงไม่ใช่เพียงแค่สายน้ำธรรมดานะครับแต่มันเป็นสายน้ำแห่งความสุขสายน้ำแห่งความสามัคคีนะครับแล้วก็สายน้ำที่หล่อเลี้ยงวัฒนธรรมให้คงอยู่ต่อไปนะครับครับและนี่คือบทบาทของสงกรานต์มหาวิทยาลัยมหาสารคามกับชุมชนนะครับที่ผมว่ามันน่าจะเป็นมากกว่างานรื่นเริงนะแต่ว่าเป็นงานที่สร้างความผูกพันความอบอุ่นให้กับทุกคนนะครับแล้วสงกรานต์ในอนาคตจะเป็นอย่างไรเนี่ยก็มาฟังกันในช่วงถัดไปนะครับ ครับคุณผู้ฟังครับหากมองย้อนกลับไปในงานสงกรานต์มหาวิทยาลัยมหาสารคามไม่ได้เป็นเพียงแค่งานประเพณีที่จัดขึ้นปีละครั้งครับแต่ว่าเป็นเสมือนสะพานเชื่อมต่ออดีตปัจจุบันและอนาคตของวัฒนธรรมไทยนะครับที่ช่วยกันรักษาอัตลักษณ์อีสานแล้วก็สร้างความสัมพันธ์อันแน่นแฟ้นระหว่างนิสิตนักศึกษาบุคลากรแล้วก็ชุมชนนะครับแต่คำถามที่น่าสนใจคือว่าในอนาคตเนี่ยงานสงกรานต์มมส.เนี่ยจะเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางใดครับนะ หนึ่งในแนวคิดที่มหาวิทยาลัยเนี่ยอาจจะนำมาใช้ในอนาคตนะครับก็คือการทำให้งานสงกรานต์ของมหาวิทยาลัยมหาสารคามเนี่ยเป็นมากกว่างานเฉลิมฉลองครับแต่ว่าเป็นศูนย์กลางการเรียนรู้วัฒนธรรมไทยและอีสานผ่านกิจกรรมที่มันหลากหลายนะอย่างเช่นการจัดนิทรรศการเชิงวัฒนธรรมนะครับที่เล่าถึงประวัติศาสตร์ของสงกรานต์แล้วก็ขนบธรรมเนียมในแต่ละภูมิภาคนะครับหรือว่าจะเป็นการให้ความรู้นะครับเวิร์กช็อปการละเล่นแล้วก็ศิลปะพื้นบ้านนะครับอย่างเช่นการสอนรำวงย้อนยุคนะจากคณะศิลปกรรมศาสตร์อย่างนี้นะครับหมอลำสอนหมอลำพื้นบ้านจาก วิทยาลัยดุริยางคศิลป์นะครับหรือว่าจะเป็นสอนการทำขนมไทยโบราณขนมไทยอีสานจาก คณะการท่องเที่ยวและการโรงแรมอะไรเงี้ยนะครับโอ้โหผมว่าถ้าทำได้ดีมากๆเลยในปีถัดไปกันนะครับรวมถึงการส่งเสริมการแต่งกายในช่วงสงกรานต์กันด้วยนะครับเพื่อให้เยาวชนคนรุ่นใหม่ได้เห็นคุณค่าและหันมาให้ความสนใจในรากเหง้าของ วัฒนธรรม ของตนเองอย่างเงี้ยนะครับ ส่วนเรื่องของเทคโนโลยีนะครับกับนวัตกรรมสงกรานต์เนี่ยผมว่ามมส.เราน่าจะมีบทบาทมากขึ้นนะครับเพราะว่าในยุคดิจิทัลเนี่ยเทคโนโลยีก็มีบทบาทในงานสงกรานต์มากมากมากขึ้นนะฮะ มหาวิทยาลัยมหาสารคามของเรานะครับปีต่อไปอาจจะใช้แพลตฟอร์มออนไลน์ในการถ่ายทอดสดงานสงกรานต์นะครับเพื่อให้นิสิตนักศึกษาหรือว่าศิษย์เก่าหรือว่าผู้ที่อยู่ไกลเนี่ยสามารถเข้าร่วมงานได้แบบเสมือนจริงนะครับนอกจากการไลฟ์สดแล้วก็จะอาจจะเป็นรูปแบบที่สามารถเข้าร่วมได้แบบเสมือนจริงอย่างนี้นะครับ นอกจากนี้ยังอาจจะมีแอปพลิเคชันสงกรานต์มมสนะครับที่รวบรวมข้อมูลเกี่ยวกับงานตารางกิจกรรมหรือว่าข้อมูลเกี่ยวกับประเพณีไทยเพื่อให้ผู้เข้าร่วมงานสามารถเข้าถึงข้อมูลได้อย่างสะดวกมากขึ้นนะครับ ซึ่งถ้าเราหากมองไปในวันข้างหน้าอนาคตนะครับงานสงกรานต์ของมมสเนี่ย ไม่ได้จำกัดอยู่แค่มหาวิทยาลัยในมหาวิทยาลัยต่อไปนะครับผมว่าแต่มหาวิทยาลัยอาจจะจับมือกับองค์กรภาครัฐเอกชนในการขยายกิจกรรมไปยังพื้นที่อื่นๆเช่นนะครับการจัดขบวนแห่ร่วมกับชุมชนรอบข้างนะครับเพื่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงวัฒนธรรมระหว่างนิสิตนักศึกษาและก็ชาวบ้านนะครับหรือว่าจะมีโครงการอนุรักษ์น้ำและสิ่งแวดล้อมในช่วงสงกรานต์นะครับอย่างเช่นการรณรงค์การใช้น้ำอย่างประหยัดหรือว่าการใช้วัสดุธรรมชาติแทนอุปกรณ์พลาสติกภายในงานกันนะครับคุณผู้ฟัง ท้ายที่สุดแล้วครับคุณผู้ฟังสิ่งที่สำคัญที่สุดของงานสงกรานต์มหาวิทยาลัยมหาสารคามในอนาคตคือการทำให้เยาวชนนิสิตนักศึกษารุ่นใหม่เนี่ยยังคงให้ความสำคัญกับประเพณีสงกรานต์นะครับไม่ใช่แค่การ เล่นน้ำเพียงอย่างเดียวนะครับแต่ว่าให้เข้าใจถึงคุณค่าทางวัฒนธรรมจิตวิญญาณของความกตัญญูแล้วก็สายสัมพันธ์ของชุมชนกันนะครับ เราจะได้เห็นน้องๆนิสิตนักศึกษานะครับมีบทบาทมากขึ้นในการจัดงานครับไม่ว่าจะเป็นการออกแบบกิจกรรมหรือว่าการเป็นผู้นำขบวนแห่หรือแม้แต่การร่วมมือกับคณะต่างๆเพื่อพัฒนาแนวคิดใหม่ๆให้สงกรานต์เป็นเทศกาลที่รักษาวัฒนธรรมและก็ก้าวทันยุคทันสมัยนะครับเหมือนกับที่ให้นิสิตเรามีบทบาทในการจัดกิจกรรมงาน ลอยกระทงอะไรเงี้ยนะครับถ้าเราเพิ่มได้เนี่ยให้เขาเนี่ยนะครับมีบทบาทเป็นผู้นำในการจัดเทศกาลสงกรานต์เนี่ยผมว่ามันจะเป็นงานที่ออกมาพิเศษแล้วก็ยิ่งใหญ่ แล้วก็มีส่วนร่วมมากๆเลยทีเดียวนะครับนะฮะ แล้วก็สุดท้ายครับสงกรานต์มหาวิทยาลัยมหาสารคามเนี่ยจะก้าวไปในทิศทางใดก็ขึ้นอยู่กับพวกเราทุกคนล่ะครับ ไม่ว่าจะเป็นบุคลากรนิสิตนักเรียนนักศึกษาศิษย์เก่าหรือแม้แต่ชุมชนรอบข้างนะครับทุกคนสามารถเป็นส่วนหนึ่งของการรักษาพัฒนางานสงกรานต์ให้ยังคงเป็นสายน้ำแห่งความสุขแล้วก็มรดกทางวัฒนธรรมของไทยนะครับและนี่คือภาพของสงกรานต์มหาวิทยาลัยมหาสารคามในวันข้างหน้าในอนาคตนะครับที่ผมอยากเหลือเกินอยากจะให้เกิดขึ้นหรือว่ากำลังจะเกิดขึ้นก็ตามแต่นะครับแล้วคุณผู้ฟังล่ะครับพร้อมจะเป็นส่วนหนึ่งของการสืบสานประเพณีนี้ไปด้วยกันหรือยังนะครับ ก็แล้วพบกันนะครับในงานสงกรานต์มหาวิทยาลัยมหาสารคามปี 2568 ในวันที่ 10 เมษายนนี้ ครับและแล้วคุณผู้ฟังครับก็เดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายของรายการมมสกับชุมชนในตอนพิเศษสงกรานต์มมสวิถีชุมชนสายน้ำแห่งความสุขสืบสานวัฒนธรรมไทยนะครับวันนี้เราได้พาทุกท่านไปย้อนรอยอดีตสัมผัสบรรยากาศของสงกรานต์มมสในวันวานได้รู้จักกับกิจกรรมดีๆในงานสงกรานต์มมสปี 2568 ที่กำลังจะมาถึงนะครับรวมถึงได้เห็นมุมมองของชุมชนที่ร่วมมือกับมหาวิทยาลัยในการรักษาขนบธรรมเนียมประเพณีอันงดงามของไทยนะครับและปิดท้ายด้วยการมองไปข้างหน้าว่าสงกรานต์ มมส.ในอนาคตนั้นจะเป็นอย่างไรครับสงกรานต์ครับไม่ใช่แค่การเล่นน้ำแต่เป็นสายน้ำที่เชื่อมโยงหัวใจของผู้คนละครับนะฮะเทศกาลสงกรานต์ไม่ใช่เพียงแค่ช่วงเวลาของความสนุกสนานเล่นน้ำหรือว่าการเฉลิมฉลองเท่านั้นนะครับแต่ว่าเป็นโอกาสแห่งความกตัญญูความรักและความสามัคคีนะครับเราจะได้เห็นภาพของการตักบาตรตอนเช้าได้เห็นภาพการสรงน้ำพระพุทธรูปเพื่อความเป็นสิริมงคลการรดน้ำขอพรจากผู้ใหญ่การรวมตัวของคนหลายรุ่นนะครับที่มาร่วมงานด้วยรอยยิ้มและความอบอุ่นของชุมชนที่เปิดบ้านต้อนรับกันเสมอกันนะครับก็ถึงเวลาแล้วครับคุณผู้ฟังที่จะมาร่วมเป็นส่วนหนึ่งของงานสงกรานต์มมส.ปี 2568 นะครับหากใครที่กำลังฟังอยู่และลังเลอยู่ว่าจะเข้าร่วมงานดีไหมนะครับผมว่านี่คือโอกาสของคุณนะครับไม่ว่าจะเป็นบุคลากรนิสิตนักศึกษาศิษย์เก่าหรือแม้แต่ชุมชนรอบข้างนะครับทุกคนสามารถเป็นส่วนหนึ่งของสงกรานต์ มหาวิทยาลัยมหาสารคามได้นะครับจะมาร่วมทำบุญตักบาตรตอนเช้านะจะมาร่วมประกวดร้องเพลงลูกทุ่งหมอลำจะพาเจ้าตัวน้อยมาประกวดหนูน้อยสงกรานต์นะครับหรือแค่มาสัมผัสบรรยากาศแห่งความสุข ทุกกิจกรรมนะครับส่วนเป็นล้วนเป็นส่วนหนึ่งนะครับของการช่วยกันรักษาวัฒนธรรมไทยให้อยู่ต่อไปกันนะครับเอาละครับหากใครสนใจกิจกรรมไหนกิจกรรมต่างๆเนี่ยสามารถติดต่อประสานงานได้นะครับซุ้มอาหารเนี่ยติดต่อได้คุณชุติมานะครับ โทรภายในครับ1358ประกวดร้องเพลงลูกทุ่งหมอลำเนี่ยติดต่อได้ที่ว่าที่ร้อยตรีอาทิตย์อนุสรณ์นะครับภายในก็1298และ1285หรือว่าจะเป็นมือถือครับ0935362212นะครับส่วนใครอยากส่งเป็นล้านนะครับเข้าประกวดหนูน้อยสงกรานต์ติดต่อได้ที่คุณอัครเดชนะครับ0611659435รับสมัครตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่8เมษายน2568กันนะครับ สุดท้ายนี้ครับก็ขอให้สงกรานต์ปีนี้เป็นช่วงเวลาแห่งความสดชื่นและก็เบิกบานนะครับขอให้ทุกท่านเนี่ยได้ใช้เวลานี้ในการสานสัมพันธ์กับครอบครัวเพื่อนและก็คนที่เรารักขอให้เดินทางปลอดภัยนะครับแล้วก็ขออย่าลืมนะครับอย่าลืมรักษาวัฒนธรรมไทยที่งดงามไว้ด้วยหัวใจกันด้วยนะครับก็เรียกว่าขอให้ทุกท่านเต็มไปด้วยความสุขก็แล้วกันนะครับก็สุขสันต์วันสงกรานต์ 2568 นะครับขอให้ทุกท่านมีความสุขร่ำรวยโชคลาภพบเจอแต่สิ่งดีๆในปีใหม่ไทยที่จะถึงนี้นะครับแล้วพบกันในตอนใหม่ของรายการมมส.กับชุมชนนะครับตอนนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
คงสุขกินหอที่นั่งที่รอมาร่วมงานคอยความหวังมานานพวกที่ท่านฟังลำไม่ให้คุณจดจำพวกผมมาลำสมดังใจปองคอยถามข่าวพี่น้องที่เฝ้าไม้ปองหมอลำมานานที่เฝ้าไม้ปองหมอลำมานานสำราญด้วยใจสุข